เอาล่ะคุณผู้ชมคะไปที่คำชะโนดกันค่ะเขาบอกว่ามีคนไปไหว้พระที่นั่นนะคะและผลปรากฏว่าไปถ่ายภาพแล้วไปติดผู้หญิงดำๆดำไปหมดเลยนะคะดำเมี่ยมเลยไอ้ตอนถ่ายก็มั่นใจว่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้ว ใครล่ะน่ะอยู่ด้านหลังอะโผล่มาได้ยังไง เนี่ยเห็นไหมคะ ภาพถ่ายภาพนี้แหละค่ะเขาแชร์กันใน TikTok นะคะ
นี่ทีมงานทำให้หรือภาพมาเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้เลย เห็นป่ะที่ท้องพระคลังปู่ย่าใกล้กับต้นมะเดื่อยักษ์อะค่ะ
ดำๆเนี่ยเหรอ
ดำๆเนี่ยแหละผู้หญิงชุดดำดำเมี่ยมทั้งตัวเลย
ชัดขนาดนี้
ยืนหันหลังอยู่นะนี่ไม่ได้หันหน้านะหันหลังอะ แล้วเขาก็เขียนข้อความนี้ใน TikTok นะบอกช่วยตามหาด้วยนะคะจำได้ว่าตอนที่ถ่ายภาพไม่มีใครใส่ชุดดำนะคะ เอาละสิคนก็เลยแชร์กันถางกันดูภาพดูกันใหญ่เลยนะคะ หลายคนพากันหลอนค่ะบางคนก็บอกเฮ้ยตัดต่อหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยถ้าเป็นคนจริงๆอ่ะทำไมใส่ชุดดำเข้าไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธอ่ะที่คำชะโนดอ่ะ
ใส่ชุดดำไม่ได้เหรอ
คือปกติเขาจะใส่แต่ชุดขาวๆกันคือคนส่วนใหญ่เขาว่าอย่างนี้นะคะ
เหรอ
อ๋อ
อืมเขาว่าอย่างนี้นะอ่ะนักข่าวก็เลยไปที่คำชะโนดเลยค่ะถามเจ้าหน้าที่อปพรเขาดูแลความปลอดภัยอยู่ที่นั่นนะคะถามว่าเคยเห็นไหมล่ะเอาภาพนี้ให้ดูไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็นผู้หญิงชุดดำเลยค่ะคือแต่ละวันเนี่ยเขาก็ให้ดูนักท่องเที่ยวไปกันเยอะเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใส่ชุดแบบนี้ใหม่เท่ากับขาวอย่างเงี้ยค่ะเอออันนี้จากประสบการณ์ก็นะอาสีสันก็มีบ้างแต่ดำเมี่ยมอ่ะเท่าที่เห็นนะเจ้าหน้าที่บอกผมก็ไม่เจอนะ
นั่นไงผู้ชายคนนั้นน่ะ
เออนี่ก็ดำเหมือนกัน
อ๋อเออเออแต่ผู้หญิงดำเขาบอกเขาไม่เจออ่ะ อ่ะพ่อพราหมณ์ค่ะไปถามพ่อพราหมณ์ว่าการกันบ้างเป็นพ่อพราหมณ์ที่อยู่บริเวณลานบวงสรวงคำชะโนดบอกไอ้ภาพที่เห็นเนี่ยมันอาจจะเป็นคนจริงๆก็ได้หรือไม่อาจจะเป็นภาพถ่ายติดบริวารพ่อปู่ศรีสุโธก็เป็นได้นี่พ่อพราหมณ์ว่างี้นะ ดูภาพแล้วถางแล้วคือพ่อพราหมณ์บอกไอ้ตามความเชื่อเนี่ยที่คำชะโนดเนี่ยเป็นเมืองบังบดเขาใช้คำนี้บังบดหรือบดบังอะอะก็คือว่าเป็นแดนพรหมประกายโลกอะนะคะภาษาพระเขาเรียกว่าอจินไตยบริวารของพ่อปู่แม่ย่าจะปรากฏให้เห็นในรูปต่างๆพ่อพราหมณ์บอกมันไม่แปลกเลยแล้วก็เชื่อกันว่าคนมีบุญมากจะเห็นได้ด้วยตาที่ผ่านมาเนี่ยมีคนถ่ายรูปแล้วก็มีการปรากฏขึ้นมาในรูปแบบต่างๆเป็นประจำอยู่แล้วพ่อพราหมณ์ก็รู้เขาไม่ได้แปลกใจเลย พ่อพราหมณ์เคยถ่ายภาพด้านหลังของบริเวณศาลพ่อปู่ศรีสุโธเนี่ยก็เคยเห็นเป็นคนโบราณมาแล้วไอ้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อ่ะพ่อพราหมณ์มองว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะมันมีความเชื่อที่เขาเล่ากันต่อๆมาลองฟังพ่อพราหมณ์ดูค่ะ
ถ้าในตามความเชื่อเขาเรียกว่าเมืองบางบทบาดาลเขาเรียกว่าแดนแดนพรหมประกายโลกก็สามารถที่จะ ชาวบางบทบาดาลหรือบริวารเจ้าปู่ย่ากันที่มามาปรากฏในรูปแบบต่างๆโดยบางคงถ้านอกจากกล้องของเราจะบันทึกภาพได้แล้วก็ไม่คนธรรมดาบางคนถ้าไม่บุญจะเห็นด้วยตาเปล่าถ้าไม่มีบุญญาณบารมีจริงๆก็สามารถไม่เจอปรากฏเห็นได้
เอาจริงๆอ่ะพ่อพามบอกด้วยนะคะบอกว่าภาพสาวชุดดำเนี้ย มันเกิดขึ้นในวันที่สี่มีนาคมตรงกับวันข้างขึ้นก็คือสิบสามค่ำเดือนสี่เราก็งงแล้วแล้วยังไงอะคะท่านก็บอกว่าตามความเชื่อเนี่ยมันเป็นไปได้ที่บริวารพ่อปู่เนี่ยอาจจะแปลงร่างเป็นมนุษย์ที่ชาวโลกเห็นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพ่อพามบอกก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเพราะบางคนนะเอาจริงๆพอเห็นภาพปุ๊บผี
อ่า
มันก็แล้วแต่มุมมองเนาะ
ค่ะ เอาจริงๆนะอ่ะเพื่อความถูกต้องแล้วกันพ่อพราหมณ์จะมองแบบนี้แล้วอธิบายมาแบบนี้แต่ในฐานะคนเรียนพุทธแล้วกันเนาะ
ก็ว่ากันไป ค่ะ
ขออธิบายคำว่าอจินไตยเพราะว่าพ่อพราหมณ์อธิบายมาผิด
อืม
นะคะสิ่งที่พ่อพราหมณ์อธิบายเรื่องเกี่ยวกับพญานาคในคำชะโนดต้องเป็นคนมีบุญแล้วจะเห็นคืออจินไตยจริงๆไม่ใช่อจินไตยมันมีอยู่สี่คำพุทธวิสัยญาณวิสัยกรรมวิสัยแล้วก็โลกวิสัย
อืม
อตีความง่ายๆแล้วกันพุทธวิสัยก็คือเราไม่ต้องสนใจหรอกว่าพระพุทธเจ้ามีอยู่จริงไหมอันนี้ตามความเชื่อ
อืม
รู้ไปก็ไม่ได้ว่ามีประโยชน์ในการปฏิบัติตนสักเท่าไหร่ถ้าคนเข้าใจก็จะเข้าใจเลยถูกไหมอาญาณวิสัยก็คือคนที่ทำฌานสมาบัติสมาธิวิปัสสนากรรมฐานก็จะได้ฌานระดับนั้นระดับนี้
ค่ะ อืม อืม
ถ้าไม่ได้ทำเองก็จะไม่รู้หรอกเพราะฉะนั้นมันเป็นอจินไตยคือคุณไม่ต้องไปรู้หาเหตุผลหรอกคุณต้องทำถึงคุณจะรู้
อืม
นะคะกรรมนวิสัยคือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วตามที่เราคุ้นปากกันพูดไปก็เท่านั้นถ้าเราไม่ได้ทำสิ่งนั้นเราก็จะไม่เข้าใจว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรเช่นทำดีหรือทำชั่ว
อืม ค่ะ
ถูกไหมเราจะรู้ได้ด้วยตนเองอะนะคะสุดท้ายคือโลกวิสัยคือโลกนี้มีการกำเนิดมาอย่างไรจะสลายไปตอนไหนรู้ไปแล้วมีประโยชน์อะไรเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าอจินไตยนะคะทุกอย่างมันคือสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสไว้
อืม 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 อืม
อจินไตยมันต้องเป็นแบบนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับพญานาคมีบุญแล้วจะเห็นอะไรเหล่านี้มันไม่เกี่ยวกันอันนี้เอาตามสิ่งที่ถูกต้องก่อนละกัน
อืม
อืม
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง